ก๊อปเขาไปทั่ว
เอามึงหมิ่นชุดพี่เนมเหรอ
ไม่ได้หมิ่นชุดพี่เนมแต่ว่าหมิ่นแบบว่าคนเล่นมันไก่เกินอ่ะ
เออ เออ
วิชานินจาโฟนแล้วฮะดิมดิมยิงดิมยิง พี่ทีมทำไรอ่ะพี่ทีม
ตึงครับทุกคนครับตึงกันตึงกันเฉยว่ะทุกคน
ตึง ตึงตึง
ตึงกันเฉย กันเฉยครับทุกคนครับตอนนี้ทั้งสองคนกำลังบวกกันอย่างเมามันนี่จารทีมนี่เงียบไปแล้วนะทุกผู้ชมครับ
ยังไงวะ ไม่ไหวละ ตึงเกิน มาดิ มา มึงมาเอ้ย อันนี้คือเอาจริงแล้วนะครับทุกคน โอ้แม่คมเกินเลย
เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวจะเล่นดีๆกันเลยเป็นพี่น้องกันอ่ะ
โอเคพี่น้อง
ไม่
ท้องชนกัน
ครั้งก่อนเขาปากแซบใส่ผม
เฮ้ยใครปากแซ่บวะ
พี่ทีมอ่ะอัดน้องผมทีมตั้งเยอะเออดิมเอาดิดิ
เออผมเอาจริงอยู่
น่าดิม
ไอ้เดฟมึงจะโหดไปไหนวะเฮ้ยไม่เจอกันไม่กี่วันมึงโหดจังวะ
เพราะพี่หนีไปเล่นเกมอื่นอ่ะ
พี่ว่าพี่ต้องกลับมาเป็นจารทีมคนเดิมละ
ดิมต้อง เล็งขึ้นอีกนิดนึงดิมเล็งขึ้นอีกนิดนึงมีโค้ชครับผมมีโค้ชครับทีมดิม
เฮ้ย
สวยดิมสวยสวยดิม
มันปรับอะไรบ้างวะทำไมมันโหดจังวะเฮ้ย
พอดีว่าดิมมีโค้ชอะครับ
เนี่ยก็คือมาพูดอ่ะเอาไอ้พวกมาพูดเดี๋ยวปั่นหัวจารทีมให้จารทีมได้ไม่ออกผมดราม่าครับอย่างเงี้ยผมดราม่านะเอาจริง
เออ ใช่ใช่
คือแบบทำไมต้องให้ฟุกมาพูดด้วยอ่ะอย่าง
งี้งั้นเดี๋ยวผม
เออฟูอ่ะชอบกดดันพี่พี่ไม่มี
นี้จานทีมก็ไม่มีสมาธิเล่นนะ
ไอ้งั้นพี่ฟุ๊กไม่ต้องพูดละพี่ฟุ๊กไม่ต้องพูด
สมาธิเล่น
โอเค
อ่ะผมเงียบเลย
เออ ถ้าดูนะฟุกเงียบนี่มีหัวแน่นอนหัวแตกแน่นอน
ตรงลาเลยแบบไม่ขี้โกงอ่ะแบบเมื่อกี้ก็ขี้โกงสั่นสวนสมาธิ
เฮ้ย
ตึงครับทุกคนครับตึง
ตึงตึง
กันเฉยว่ะทุกคน
ตึงตึง
ตึงกันเฉย กันเฉยครับทุกคนครับตอนนี้ทั้งสองคนกำลังบวกกันอย่างเมามัน
ยังไงวะ
นี่จารทีมนี่เงียบไปแล้วนะทุกผู้ชมครับ
ไม่ไหวละ ตึงเกิน
ทีมเงียบไปแล้ว
อยู่ไหนเอ้ยเอา
อันนี้ขนาดไม่ได้กลัวสมาธินะยังตายอ่ะ
กูไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนกูยังมันอยู่ข้างหลังเมื่อกี้
ไม่ดีเมอร์ต้องแอบยิงด้วยพี่ไม่เข้าใจ
เออ
เอ้าพี่ผมผิดอะไรเขาไปทางนู้นเองอะพี่
ยิงอ่ะ
เอ้ยมาให้ใครเล่นให้ปะวะ
ทีมกูว่ามันไอ้นี่มันแอบดู
ฮะ
stream นายไงแอบดูว่านายอยู่ตรงไหนแล้วก็
เออมัน
hack map
แอบ
พี่ปิดจอ
อะไรเงี้ย
แอบดูแน่แอบดูแน่ปิดจอแป๊บปิดจอแป๊บคนมันจะอยากชนะก็ปล่อยมันไป
เลยพี่ปิดจอเลย พี่ปิดจอเลย
พี่ผมไม่ได้เข้าดิสแล้วอะ
แฮก
ไอดีไม่ได้เข้าดีแล้ว
เฮ้ยใช้ปืนอะไรวะเฮ้ย
ว่ะ ทำศพด้วยทำตัว
แสดงถึงความเป็นมิตร
พี่ทีมระวังไว้นะผมจะฟ้องพี่เนม
ฟ้องไปดิครับ
กูอยู่นี่ <laughs> พี่อยู่นี่ไงเราจะฟ้องไง
เพว่างใส่ไม่ต้องเพิ่มบินเลทแล้วล่ะใส่แล้วน้องยางหัวแตก
นี่ดูจากทรงแล้วนะครับจารดีเมอร์เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ถนัดแบบระยะแบบใกล้ๆแล้วผมแต่จารทีมเนี่ยจะถนัดไกลๆแล้วท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับเอ้ยเหลี่ยมปะเฮ้ย
ครับจังหวะนี้ดีเมอร์ได้เข้ามาชิดตัว ผมว่าผมต้องพูดแล้วแหละเพราะมันไม่พูดกัน
เอ้ยดิม อยู่ไหนวะเฮ้ยอ้าววิ่งวิ่งวิ่ง
ครับดรีมเมอร์อย่างพิ้วฮะ
โอ้ได้แค่นี้ครับได้แค่นี้ครับ
เพราะว่าจานทีมก็สวนกลับมาได้นะครับ
เขาเรียกว่าได้แบบฟื้นฟูฝีมือนะครับเหมือนว่าได้ลองแบบ
เอาไปครับไม่ต้องพูดมากครับไม่ต้องพูดมาก
โม้อะไรมึงก็รีบโม้ กูรอนาน
พี่จะดิมตั้งใจเล่นไปเดี๋ยวพี่นั่งพากให้
อะไรครับจังหวะนี้โป้ง โป้งอุ้ยเกือบแล้ว
โอ้ยยิงหลังนะอัดตัวนะอัดตัวนะ
เฮ้ย อ้าวเอายิงเอาจริงทีเดียวอัดตัวเฉยงง ยังไงครับจังหวะนี้ เฮ้ยลูกซองได้ไงเฮ้ย
เอาไม่ได้หรอ
ไม่ได้ดิ
ดีเซิร์ตก็ดีเซิร์ต
ทิ้งลูกซองดิเฮ้ย
เออลูกซองได้ไงมาเฮ้ย
ผมยิงแล้วผมยิงแล้วผมยิงแล้ว
โอ้ย
แตกไม่ต้องแอคน้องพี่ไม่ต้องแอค
อ่า
กูว่าเมื่อกี้ดีเมอร์แอคชัวเลย
<laughs>
ดีเมอร์แอคชัวเลย
เออ
เมื่อกี้ยืดอกเลยอะครับ
โอ้เกิน
เราเล่นพวกลูกซองวูดเพกเกอร์ไม่ได้นะหรือเปล่าหรือเล่นได้เอาไง
เออเมื่อกี้ลูกซองมันโดนตัวไป1 เม็ดไงเลือดมันก็เลยลด
ทำให้แบบว่าร่างกาย
หัวไง
ทำให้พี่สะดุ้งตอนแรกพี่อ่ะฝีมือกำลังมาพอพี่โดนลูกซองเองอ่ะพี่ก็เหมือนพี่กลัวไงจริง
มันแบบวิ่งช้าลง มึงก็เข้าใจสรรหามาพูด
<laughs> อ้าวใช้พุ่มอีกแล้วอ่ะโอ้โหไม่ได้ตั้งค่ามาด้วย
นี่
ทำศพอย่างนี้ไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้วทำศพ
สงสัย โอ้สงสัยผมแพ้แน่นอนเลยทุกคน
พี่
ถ้า
ดูดิ
จะแพ้
จารทีมแพ้จารทีมก็คงจะเสียใจนะครับผมที่โดนน้องมาแบบมาทำตัวอย่างนี้ใส่อะเป็นผมเสียใจไม่เลิกเล่น
ครับ ใช่ เออ
Free Fire แล้ว
เออใช่ครับ
อย่างเงี้ย
พี่ทีมจะแพ้ทั้งแบบตอนติดเล่นกับตอนเอาจริงไม่ได้นะ
เอาจริงที่ร่างแดงเอาไม่อยู่เลยอ่ะมันแปลพูดยิ่งกว่ากูเดม
โอ้ยร่างแดงสนเจิ้นกับร่างแดงของจริงมันต่างกันวะพี่
เออ เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวมึงรอกูขอเวลา5 วันไอเดมเปิดคอร์สดิ
ใช่เดี๋ยวเปิดคอร์สสอนเอง
เดี๋ยวผมจะไปฝึกหนักที่บ้านเอเบเจทีวีมาตบไอเกียร์นะครับ
ก็จะเป็นลูกศิษย์เหมือนเดิมแล้วไง
ใช่จะไปลูกศิษย์
พี่ทีมคิดว่าสู้พี่เนมไหวไหมตอนเนี้ย
เฮ้ยตึงอยู่ชวนคุยได้ไงวะดูดิเดมดูมัน
ชวนคุยเฉยเลยว่ะ
เออมันใช่ไป
นี่ผมก็กวนสมาธิทั้งสองคนเลยเนี่ยดีมันก็แบบไอ้นี่อยู่
เงียบเลยนะ
เฮ้ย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 ว่าเกินไปป่ะเฮ้ย
ดีมอย่ายิงดิดีมอย่ายิงดิดีมอย่ายิงดิเฮ้ยเฮ้ยโกงนะอย่างเงี้ย
เออ
ดีมยิงเลยคนแบบไม่รอบคอบไม่ตั้งไอวอลปิด
เอ้ยเกินไปนะสาวไว้ใจกันไม่คิดว่าน้องทำก็ได้
พี่ก็ดูเลือดผมดิผมยังไม่ปั๊มยาเลย
อ่ะอันนี้ก็หัวนะจะอ้างก็ไม่ได้นะ
เกิน
อบเกิน
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโหดของจริง
อย่าง
เอาโหดโหดโหดก็ได้แต่พอดีว่านำอยู่สองหัวอะ
คนแบบเจ็ดหัวยังเคยกลับมาพลิกเลยก็เดี๋ยวยิงให้ดูนะแบบว่านะ
มันคงไม่มีวันนั้นนะพี่
เอ้ยเอาดีเนมดูดิมันชอบพูดให้กูเสียกำลังใจอ่ะเพื่อน
เสียกำลังใจอ่ะฟุกทำไมฟุกกับทีมดีเป็นคนแบบนี้วะ
ไออีซันเนี่ยฟุกทำไมชอบพูดแบบนี้กับพี่วะ
มันไม่อ่อนให้จารทีมหน่อยอ่ะเฮ้ยไม่เห็นหรอว่าจารทีมทำคลิปอยู่อ่ะเฮ้ยจะมาชนะอย่างเดียวเลยหรอเฮ้ยเกินไปว่ะ
เออ เออใช่ใช่
เอาต้องเอาให้อะเนี่ย
ใช่ทุย
น้องอ่อนน้องผมอ้าว
เอ้ย
ดูดิทำเกินไปแต่ยิ่งพูดยิ่งทำน่ะ
ยิงพูดยิงโหดอ่ะเฮ้ย
น้องผม ให้คนไกลๆแบบนี้เหรอ
<laughs> เฮ้ยเนมพรุ่งนี้นอนกี่โมงวะเพื่อนแต่วันนี้กูไปนอนบ้านมึงเลยทั้งคืนแน่นอนเปิดคอร์ส
เออ ไล่มันออกจากบ้านไปเลยไล่มันออกจากบ้านไปเลยว่ะทีมรับไม่ได้ว่ะ
มึงออกจากบ้านกูไปเลยนะ
โอ้ทำไมเอาพี่ไล่ผมงี้เลยเหรอ
ไปว่าเนี่ย
แค่แพ้ FreeFire อ่ะตัวเองไม่ฝึก
เออ
เออ
เองเปล่าวะ
เอ้ยกูไม่ได้เล่นก็ไม่ได้จะป่าดีด้วยล่ะ
ว่าเหรอ เดี๋ยวมัดแตงก็หายหรอก
นักเตะเข้าอู่อยู่โทษทีอุ้ย
เอาอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเจ็บนะ
อุ้ย แทงใจดำข้างนอกเกมในเกมเลยอ่ะ
เออมึงแทงใจดำจังวะเฮ้ย เอ้ย
เจออีกแล้วอ่ะ
กระโดดเลย
เอ้ยเอ้ยตึงเกิน
ตึงตรงไหนเนี่ยนี่ใช้นิ้วชี้เล่นนี่ก็เกือบจะชนะแล้วเนี่ย
ปวดล้อมไอ้วอ
เฮ้ยก็ยิงกันบ้างที่เฮ้ยจะวางไอ้วอลใส่กันทำไมอ่ะ
ไอ้ดิมยิงดิโอ้จะได้จบจบโอ้รอดูหนังเซิร์เจนอยู่เนี่ย
ไอ้สนเจออะไรวะ
เอาเลยดิมเปิดท่าบางแดง
บางแดงเฮียอะไรล่ะบางแดงเหรอบางแดงเหรอไม่อยากยิงหัวนะเว้ย
ยิงสักทีดิอยากแพ้อะ โอ้โห ขนาดชิดๆยังยิงไม่โดนเลย ต่อยซะเลยเนี่ย
เอ้ยกูจะตายวงเอ้ย
แตกแล้วเหรอ
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยกูโดน
จบนะจบนะ
จบนะจบนะ
มันต่อยตายมันโกงกู
เกินไปว่ะ
โอ้
เกมเขามีปืนให้ยิงอ่ะแต่ทำไมต้องต่อยด้วยอ่ะ
เหรอ
ใจเย็นใจเย็น
พี่ทีมไม่ต้องร้องไห้นะพี่ทีมนะ
เออ
ทีมมันจะแยกร่างให้ดูเว้ยขาคิโดชิโร่สึสึติ้ง
มาแล้ววะ
คุณไหมไอ้ทำไมสมองมึงช้าจังวะทีม
ยังไม่รู้อีกยังไม่รู้อีก
อะไรวะ อะไรวะ
ดูดีๆดิ
เฮ้ยไอเนมมันไปทำกี่กูวะ ตัดเพื่อนกูไปเลย ไม่ไหวกับมึงละ
ไปสองเกมเลยเหรอ
ดูดิครับผมโดนต้มครับผม สองเกมนี่กูเรียกใครวะเนี่ย ไอ กูเล่นใครวะเนี่ยโอ้ยเอ้ยมันเอาไอเนมมาเล่นแทนเหรอครับทุกคนก็ว่าทำไมไม่ตึงจัด
พี่ ไอ้ดิมสำลักน้ำพี่ไอ้ดิมสำลักน้ำ
ตายตายนะมึงตาย
พี่ไอ้เหี้ยนี่
โอ้โดนต้ม โดนต้ม
เปื่อยเอาแล้วเปื่อยเลย
กูจะเปื่อยเลยไอเดมไอดีมแม่งก็เนียนเกินกูว่าทำไมแม่งอบจังวะ
พี่ทีมไอ้ดิมสำลักน้ำพี่ไอ้ดิมสำลักน้ำพี่
ไอ้ดิวแยกล่างได้ดิวแยกล่างแยกล่าง
ผมเสียใจนะทุกคนคือแบบผมไม่คิดว่าเพื่อนที่รั
ดราม่า
กที่
ทำดราม่า
เพื่อนที่แบบที่ผมแบบรักแล้วก็อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีจะทำอย่างนี้กับผมแล้วครับ
ก็เร็วทุกคนครับทุกคนอยากดูคลิปแกล้งกันมานานแล้วใช่ไหมครับทุกคนครับก็
ทุกคนอะไรของมึง
เนี่ยสำลักน้ำ
นี่นะครับก็เป็นคลิปแกล้ง
มึงก็เกินไป
ครอบครัวหัวฟ้าเริ่มต้นกันได้เปิดศึกในวันนี้
โคตรเกลียด โอ้ยแกเอ้ย
พี่ทีมมึงรู้เหรอ
กูเพิ่งรู้แหละ
กูยังต้องรู้ตั้งนานแล้ว
กูท้ออ่ะแม่งไม่เล่นละเลิกเล่น FreeFire ลบเก็บแป๊บท้ออ่ะทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วย